ในอดีต คุ้มขันโตกเป็นอีกความทรงจำเมื่อได้มาเยือนเชียงใหม่ การต้อนรับแขกแก้วมาเยือนด้วยศิลปวัฒนธรรมแบบล้านนา ทั้งขันโตกดินเนอร์อาหารพื้นเมือง การแสดงดนตรี และการฟ้อนรำตามแบบฉบับล้านนา เป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก สำหรับนักท่องเที่ยวหลายๆคนครั้งหนึ่งก็เคยมาเยือนคุ้มขันโตก ซึ่งวันนี้เป็นเพียงตำนานของการเดินทาง